เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซต skill combo ที่แรงที่สุดในเกมนะครับ คนดูก็จะเป็นเซต skill เจาะเกราะของไคลอสนะ ผมจะมาเล่นกับปืนพลาสมานะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในตอนนี้เลยนะครับ คนดูมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครกันนะครับ ว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ คนดู นี่ก็จะเป็นเซต skill ตัวละครที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเซต skill สายเจาะเกราะนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะครับ คนดูตัวแรกนะครับ คนดูจะเป็นตัวของไคลอสนะครับ ตัวนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพูดก็รู้นะว่าตัวนี้มันเจาะเกราะนะ คนดูมีไคลอสแล้วก็ต้องมีมาโล่นะ ตัวของมาโล่ก็จะเพิ่มความเสียหายนะ คนดูแล้วก็ศัตรูที่ติด mark นะก็จะเพิ่มความเสียหาย 5%นะ ผมจะเอามา combo กับตัวของโมโคนะครับ เพราะว่ามันจะ combo กับมาโร่ได้ดีเลยนะคนดู ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซต skill กดใช้นะ เป็นตัวของ K นะครับที่ผมเอามา เฮ้ยพี่ทำไมพี่เอาตัว K มา เพราะว่ามันจะเพิ่มค่า EP ให้กับเรานะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องกินเห็ดบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ไคลอสใช้ skill ได้รัวๆนะครับ คนดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตนี้จะโหดโกงขนาดไหน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว 100%จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อยู่กับ map หาดตะวันอีกเช่นเคยนะครับ คนดูโดดมาแล้วก็ฟาร์มของกันก่อนนะ เฮ้ย ได้ของดีว่ะคนดู MP40 นะ โอเค แล้วผมเป็นเลเวล 7 ด้วยไง โคตรแรงมาฟาร์มปืนกันยาวๆนะครับ รู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะไม่มีคนนะ ที่ผมสแกนมานะ โอเค ไม่มีคนแล้วก็ฟาร์มชิวๆโอเค เราจะมาหาปืนพลาสมากันนะครับคนดูเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเล่น combo พลาสมานะครับ เพราะว่ากำลังฮิตเลยนะครับ ช่วงนี้พลาสมาเจาะ ice wall โคตรเร็วนะครับคนดูใครที่เคยเล่นก็คอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปได้นะ ปืนแม่งโคตรโหดนะ เวลาผมยิงอ่ะเวลามันยิ่งร้อนนะ เวลามันร้อนมันก็จะเจาะ ice wall โคตรเร็ว ยิงโคตรรัวนะ combo กับไคลอสนี่คือแบบรัวๆครับคนดูมาโอเค ตอนนี้เราได้ปืนพาราฟาวกับ MP40 มานะครับ ตอนนี้มีเกาะ 3 แล้วนะ เราจะหาพลาสมากันนะ คนดูเฮ้ย Woodpecker ว่ะของดีนะ นี่ตั้งกับดักระเบิดไปก่อนนะเผื่อจะมีคนฟุกมาเหยียบนะเอ้ยเฮ้ยโอ้โห เจอพลาสมาพอดีเลย โอ้โห ลูกรักได้แล้วนะครับ คนดูพลาสมาของเรา แล้วก็จะทิ้งกระสุนไปเลยครับ ไม่ใช้นะ ปืนนี้ไม่ใช้กระสุนนะครับ คนดูเราไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ เพราะว่าปืนมันค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นพลาสมากับMP40 นะครับ คนดู รู้สึกว่าตอนนี้ของก็ค่อนข้างที่จะฟูลอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขาดแค่หมวกนะครับ คนดูตอนนี้คือแบบคนถือว่าเยอะอยู่นะ ประมาณ 50 51 ผมโดดมาประมาณ53 คนนะ ตีโอ้โหคือแบบ ท้ายซีซั่นนี่คือแบบคนโคตรตึงนะคนดูท้ายซีซั่นนี่คือแบบมีแต่ตึงๆนะคนดู ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็ใครคิดว่าผมไหวก็คอมเมนต์ก็บอกได้คลิปได้นะครับคนดูมาเกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า แต่จังหวะนี้ก็โหดมาเอ้ยรู้สึกว่าน่าจะมีคนยิงกันหรือเปล่าแถวนี้เหมือนจะมีคนชุบวงไปแล้วว่ะคนดูเฮ้ยบอกน่าจะมีคนและจังหวะนี้เรียบร้อยที่เกาะแตกมาดิไอ้หนุ่มเรียบร้อยซ้ำเลยเอ้ยเอ้ยเอาวิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีแตกไปอีกหนึ่งซ้ำนี่นะครับคนดูเป็นไง
Double kill.
โคตรรัวโคตรแรงนะโอ้โหเอาไปเล่นกันได้นะเซตนี้นะครับคนดู แบก rank ได้แบบชิวๆนะก็ rank ก็กำลังจะรีแล้วนะครับน่าจะรีวันที่1นะคนดู rank ใหญ่นะ ก็ใกล้จะรีแล้วนะครับคนดูก็หาเซตสกิลไปเล่นกันได้นะนี่ก็จะเป็นเซต skill สายเจาะเกาะระยะไกลนะคนดู บอกได้คำเดียวว่าเซตนี้นี่โคตรแรงโคตรเกรียนโคตรโกงมามีของอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้โหอันนี้มาเล่น AK ว่ะ โอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะโอ้โหแล้วเจ้าหมนี้แม่งโดดไปกี่ตัวครับเนี่ย โดดมาอย่างเยอะเลยแล้วจังหวะนี้ก็ดาวไปหนึ่งโอ้โหคนเยอะจัดว่ะคนดูไม่น่าจะไหวนะตรงเนี้ย จังหวะนี้ยังไงเจาะไอ้วอลไปก่อนนะครับคนดูจังหวะนี้ก็เปอร์เซ็นต์ความร้อนรัวๆรัวๆมาดิ มาดิโคตรรัวโอ้โหแล้วเหมือนข้างบนก็จะมีคนว่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะ เหมือนผมเห็นคน มาดิมาดิแล้วจังหวะนี้โอ้เจ็บจัดโอ้ยใจเย็นไอ้น้องชาย เฮ้ยเหมือนจะมีคนเข้าหลังตั้งไอวอลก่อนประมาทไม่ได้นะครับคนดูแรงใหญ่นี่คือแบบแม่งมาทุกทิศทุกทางและจังหวะนี้ร้อย PE40 เลยไอ้หลอยเหรอหลอยอะหลอยอะเอาดิเจ็บดุ้มดุ้มแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยแต่ไปอีกหนึ่งซ้ำเลยครับมาดู โอ้โหแม่งล้อเกาะผมพังเลยว่ะจังหวะนี้เราต้องหนีแล้วนะ
Triple kill.
คือจังหวะนี้เราต้องหนีแล้วนะครับคนดูของไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เลยอะเอ้ยอันนี้เป็นของอะไรวะเนี่ยโอ้โหเก็บมาก่อนนะไปแล้วไม่รอแล้วไปก่อนโอ้โหตั้งเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นนะ เฮ้ยมันชูเพื่อนมันได้ไหมตัวข้างบนอ่ะคนดู ผมกดได้คิวเลยนะ อ้าวเฮ้ย โอ้โหเพื่อนเราหายหมดทุกคนเลยนะครับเพื่อนเราตุยหมดเลยนะครับเหลือผมคนเดียวแล้วจังหวะนี้คนเหลืออย่างเยอะ จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวถอยกันดีกว่านะครับคุณดูจังหวะนี้คือเราต้องถอยทับนะเพราะว่ามันเล่นยากนะ คือมีแค่หมวกหนึ่งเองนะครับแล้วก็เกาะก็ไม่มีแล้วเจอเกาะหนึ่งโอ้โหเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่องผมนะคนดูมาจังหวะนี้เราก็ไปชุบเพื่อนกันก่อนนะคนดู ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยเลยเอ้ยตอนนี้มีเหรียญอยู่800นะครับชุบได้2คนนะเฮ้ยคนไหนตายก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะชุบคนนั้นเลยเบอร์4ใช่ไหมโอเคเบอร์4กับ เบอร์2หรือเปล่าไม่แน่ใจชุบมาก่อนนะเพื่อนตอนนี้คือเหรียญยังไม่ค่อยมีก็แบ่งๆกันไป โอเค โอ้โห AC 80 ก็น่าเล่นอยู่นะ AC นี่เป็นปืนที่ damage ค่อนข้างจะรุนแรงอำมหิตโอเค มาเดี๋ยวเราไปตรงเบอร์2กันดีกว่านะครับคนดูโอ้โหอันนี้คือเล่นมาโคตรนานแล้วนะครับคือคนแบบไม่ยุบเลยนะคนดูดูดิ40กว่าคนโหโคตรตึงเฮ้ยมีเกาะ2โอเค เกาะ2มาแล้วว่าโอเคได้เกาะ2แล้วนะคนดูตอนนี้คือแบบของก็ค่อนข้างที่จะ พอเล่นได้นะถือว่าพอเล่นได้เลยไปเดี๋ยวเราไป ฟาร์ม มงหมวกกันก่อนนะคนดูไม่รู้ว่าแถวนี้มีหมวก2ให้เราได้ชงได้ใช้หรือเปล่านะขอแค่หมวก2ก็พอแล้วนะคนดูตอนนี้ของไม่ค่อยมี เฮ้ยแล้วเพื่อนเราจะนัวจัดว่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับเบอร์2เรานัวจริง ไป let's go มาจะไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ถือพลาสมามานะครับกับ MP40 ก็ต้องขออภัยในเสียงที่ขึ้นจมูกด้วยนะครับคนดูคือแบบตอนนี้คือแอร์เย็นจัดหนาวเกินนะ มาดิแล้วจังหวะนี้มีคนหรือเปล่าเหมือนเพื่อนผมจะยิงใครอ่ะ อ้าวเฮ้ยเหมือนเจอคนว่าแล้วเหมือนก็น่าจะมีคนแล้วจังหวะนี้ ดูคนดูเจาะดูคนดูเจาะเจาะไอวอลโคตรรัวเจาะไอวอลโคตรรัวเกือบแตกเกือบแตกมาดิมาดิมาดิ เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะเจ็บจัดอะมาดิโอ้โหไม่ตายได้ไงวะไม่ตายได้ไงอะเฮ้ยโป ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะครับคนดู อันนี้น่าจะตีหนึ่งนะอันนี้คือแบบน่าจะตีหนึ่งนะเราต้องถอยมาตั้งหลักตั้งลงตั้งหลักกันก่อนนะ เดี๋ยว จังหวะนี้ก็ต้องขึ้นไปเล่นบนบ้านนะครับคนดูเพราะว่ามุมค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะถ้าเราไปเล่นข้างลงข้างล่าง เฮ้ยไอ้นี่มันยิงปืนระเบิดมาไม่หยุดเลยว่ะมันไปฟาร์มมาจากไหนวะเนี่ยนี่แล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปยิงสวนนะ พยายามให้เปอร์เซ็นต์มันสูงๆนะเราจะได้ปืนเราจะได้รัวๆร้อนๆรัวๆนะเฮ้ยไม่ตายเฉยโดนหัวว่ะอุ้ย snipe ใจเย็นใจเย็นโอ้โหแม่งเล่น snipe ว่ะคนดูเดี๋ยว ใจเย็นนะน้องชายตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอเคหมวกไม่ค่อยมีนะเมื่อกี้หมวกหนึ่งนะคนดูคือแบบเกือบหายอ่ะ มาดิเอ้ยมันเจาะไอ้วอลผมยับยับเลยอ่ะแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงแบบนี้โผล่หัวมาดิครับ น่าจะ3ตัวนะคนดูตี้หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าตอนนี้วงก็บีบไปทางเรานะรู้สึกว่าตอนนี้คือวงค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะแล้วก็ยิงระยะไกลตอดๆไปก่อนนะครับคนดูมาดินี่แล้วก็ยิงไอ้นี่ไปก่อนนะ นี่ยิงให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะๆก่อนนะโอ้ยไอ้นี่ก็ตอดไม่หยุดเลย ไม่เป็นไรอ่อนให้เฉยๆน้อง มาดิ มาดิเอ้ยแซดแซดหลบเป็นดิจิตอลหลบเป็นดิจิตอล หาเหลี่ยมหาเชิงนะอันนี้คือผมหลอกล่อนะครับคุณดูดูดินี่ไงงงนั่นน่ะงงนั่นน่ะ หลอกล่อหลอกล่อ ออกมาดิอันนี้คือมันเป็นเทคนิคนะครับคุณดูคุณ ศัตรูจะรู้สึกว่าเราจะหนีนะแต่เราไม่ได้หนีนะมาดิ และจังหวะนี้ และเองวิ่งมาแบบนี้มาดิมาดิข้างหลังเจ็บจัด และยังไง ยังไงไอตัวนี้ยังไงเรียบร้อยแตกไปหนึ่งซ้ำเลยครับคุณดูพลาสมาโคตรโหดแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีอีกหนึ่งตัวแล้วยังไง
Quadra kill.
เหมือนเพื่อนเราจะยิงตายไปตัวหนึ่งเลยนะครับคนดูเหลือตัวหนึ่งนะโอ้โหไอตัวหลังต้นไม้น่าจะตัว snipe นะไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้น่าจะเล่น snipe ว่ะคนดู เดี๋ยวมาดิ ตอนนี้คือ protection เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเราต้องรีบนะ ยาใหญ่มีแต่ยาใหญ่ยาเล็กไม่มีเลย อ้าวเอ็งยังไงเอ็งก็ต้องเข้าวงแล้วเหมือนจะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับเม็ดเดียวชื่อกูจะตายก็ตายจริงนะมาดิ ไปไอ้ศพนี้มีของอะไรดีๆบ้างวะคนดูเดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนนะเฮ้ยโอ้โห หมวก3ว่ะคนดูซองยงซองยาวไปเราได้หมวกแล้วเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับคนดูตอนนี้คือแบบ วงโคตรแรงนะดูดิปรับใหม่นี่คือแบบวงแรงเกิน มา โอเค ตอนนี้คนก็เหลือ22คนแล้วนะครับคนดูผมได้มา5คิวนะเดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลย เอ้ยเพื่อนเราดาวอ่ะซื้อเกาะ4เอ้ยเกาะ3มานะ โอ้โห ไม่ทันว่ะเพื่อน เราต้องใจเย็นหน่อยนะครับตอนนี้คือผมเล่นแรงใหญ่นะครับคนดู เราต้องแบบใจเย็นหน่อยเราไม่ต้องไปรีบเล่นนะเพราะว่า คนมันมีทุกทิศทุกทางนะครับคนดู เราอาจจะโดนเปิดกระบงเปิดกระบาลได้นะครับ ตอนนี้วงก็บีบไป เมืองข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะขยับเข้าเมืองก่อนนะเราก็ใช้ของฟรีไปก่อนนะมียาฟรีนะ มันมียาฟรีเราก็ใช้ไปนะครับคนดูมียาฟรีอยู่ โอเคมีคนหรือเปล่าแถวนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับคนดู มาเลย เหมือนเบอร์4เราจะนัวจัดเลยว่ะ โอ้โหเหมือนจะมีคนชุบวงว่ะคนดู และจังหวะนี้ทำยังไงกระโดดมาปุ๊บโอเคเดี๋ยวรอโค้ชเบอร์4นะ มาดิเพื่อนมาดิโอ้โหเบอร์4เราเหมือนตรงนั้นคนน่าจะเยอะอยู่นะครับคนดู เนี่ยเหมือนจะมีคนยิงอยู่ข้างหน้าว่ะเมื่อกี้ ขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้มาดิครับเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยเพื่อน สามสาม ยังไงยังไง แล้วเหมือนเพื่อนเราจะดาวไปแล้วว่ะคนดูเบอร์4นะ เฮ้ยเสียงขึ้นจมูกมาเดี๋ยวเราไปเล่นเมืองข้างบนกันดีกว่านะครับคนดูรู้สึกว่าตอนนี้ protection เราต้องหา protection ก่อนนะครับ มาดิ มีเกาะ3มีหมวก3พร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมนัวและจังหวะนี้เหมือนจะมี airdrop โดลงมาข้างล่างแล้วเหมือนตรงเพื่อนเราจะมีเสียงเท้านะครับ อ้าวเฮ้ยแล้วจะเหมือนมีคนวิ่งมาเลยวิ่งมาแบบนี้เจ็บจัดเจ็บจัดเกือบตุยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับมาตอนนี้เพื่อนเราก็ชุบมาแล้วนะครับคนดูคือเมื่อกี้คือแบบอยู่ๆก็หลับนะโดนตัวหล่อยเฉยเลยว่ะคนดูมาตอนนี้คนเหลือ10คนจะไหวหรือเปล่าโดดมาพร้อมกับ P90 มาดิ กระบอกเดียวก็เฟี้ยวได้นะ แล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีคนวิ่งไป มาดิเอ้ยมีคนลอยหลังว่ะ เองรู้ไหมว่าพี่มีเองรู้ไหมว่าพี่มี mark เองรู้ไหมว่าพี่มี mark ซ้ำดิครับรออะไรก็ลูดของรัวๆลูดของครับลูดของเฮ้ยเก็บทรงเก็บเสียงเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอเค เฮ้ยแล้วมันจะมีคนวิ่งมาและจังหวะนี้กอซ่าโอ้โหกอซ่าลากหัวไม่โดนเลยนะครับคนดูปืนอะไรครับเนี่ย พันยาก่อนโชคดีเรามียาใหญ่เฮ้ยแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าและจังหวะนี้มาจากไหนไอ้ซองใหม่เองมาจากไหนม้วนมาม้วนมาม้วนมาเรียบร้อยแตกมาหนึ่งมาดิโอ้โหไม่ไหวว่ะคนดูได้ที่3ป่าวะ ได้ที่3ว่ะคนดูไอ้ตัวนี้มี3ตี3คนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูไหวชิว